เปิดเหตุเสียสิทธิในการรับมรดก กรณีใดบ้างที่ทายาทจะเสียสิทธิในการรับมรดก คลิปนี้มีคำตอบ การที่เราจะได้รับมรดกจากใครสักคน อย่างแรกเราจะต้องมีฐานะเป็นทายาทผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อน แต่ถึงแม้เราจะเป็นทายาทผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกแล้วก็ตาม เราก็อาจจะเสียสิทธิ์ในการรับมรดกไปได้เช่นกัน วันนี้ผมเลยจะพาทุกคนไปดูว่าเหตุอะไรบ้างที่ทำให้ทายาทเสียสิทธิ์ในการรับมรดกไปครับ การเสียสิทธิในการรับมรดกคือ การที่ทายาทผู้มีสิทธิได้รับมรดกของเจ้ามรดกเสียสิทธิที่จะได้รับมรดกไปด้วยเหตุบางอย่างตามที่กฎหมายกำหนดไว้ หรือด้วยเจตนาของเจ้ามรดกเอง ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองประเภทคือ หนึ่ง ถูกกำจัดมิให้รับมรดก และ สอง ถูกตัดไม่ให้รับมรดก ประเภทที่หนึ่ง ถูกกำจัดไม่ให้รับมรดก คือการที่กฎหมายกำหนดบทลงโทษตัดสิทธิทายาทที่กระทำการบางอย่างที่ไม่สุจริตให้เสียสิทธิในการรับมรดกไป โดยจะต้องมีเหตุตามที่กฎหมายกำหนดไว้ หากเข้าเหตุแล้ว ทายาทคนนั้นจะถูกกำจัดไม่ให้รับมรดกครับ ซึ่งแบ่งเป็นสองเหตุดังนี้ เหตุที่หนึ่ง ยักย้ายหรือปิดบังทรัพย์มรดก กรณีนี้เป็นกรณีที่ทายาทที่มีสิทธิรับมรดกได้กระทำการยักย้ายหรือปิดบังทรัพย์มรดก เท่าที่ส่วนของตนจะได้หรือมากกว่านั้น โดยฉ้อฉล หรือรู้อยู่แล้วว่าตนทำให้เสื่อมประโยชน์แก่ทายาทคนอื่น ทายาทคนนั้นจะต้องถูกกำจัดมิให้รับมรดกเลย แต่ถ้าได้ยักย้ายหรือปิดบังทรัพย์มรดกน้อยกว่าส่วนที่ตนจะได้ ทายาทคนนั้นจะต้องถูกกำจัดไม่ให้รับมรดกเฉพาะส่วนที่ได้ยักย้ายหรือปิดบังไว้นั้น สรุปง่ายๆก็คือ ถ้ายักย้ายหรือปิดบังไว้เกินกว่าส่วนที่ทายาทคนนั้นจะได้ ก็จะถูกกำจัดไม่ให้รับมรดกทั้งหมดไม่เหลือสิทธิ์อยู่เลย แต่ถ้าน้อยกว่าส่วนที่ตนจะได้ เช่น จะได้รับมรดกหนึ่งล้านบาท แต่ยักย้ายหรือปิดบังไป หกแสน บาท แบบนี้จะถูกกำจัดไม่ให้รับมรดกในส่วน หกแสน บาทที่ได้ยักย้ายหรือปิดบังไป แต่ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับจำนวน สี่แสน บาทอยู่ครับ เหตุที่สอง เป็นผู้ไม่สมควรรับมรดก กรณีกฎหมายต้องการลงโทษผู้ที่ไม่สุจริตหรือทำไม่ดีต่อเจ้ามรดก โดยถ้ามีพฤติการห้าอย่างดังต่อไปนี้ กฎหมายจะลงโทษกำจัดผู้นั้นไม่ให้รับมรดก หนึ่ง ผู้ที่ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่าได้เจตนากระทำหรือพยายามทำให้เจ้ามรดกหรือผู้ได้รับมรดกก่อนตนถึงแก่ความตายโดยมิชอบด้วยกฎหมาย สอง ผู้ที่ฟ้องเจ้ามรดกว่ากระทำความผิดที่มีโทษถึงประหารชีวิต และตนเองกลับต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ามีความผิดฐานฟ้องเท็จหรือทำพยานเท็จ กรณีนี้คือการที่เราฟ้องเจ้ามรดกในข้อหาความผิดทางอาญาและความผิด ฐานนั้นมีโทษถึงประหารชีวิต แต่ปรากฏว่าศาลยกฟ้องเจ้ามรดกเลยฟ้องกลับเราฐานฟ้องเท็จหรือทำพยานเท็จ และสุดท้ายเราถูกศาลพิพากษาถึงที่สุดว่ามีความผิดฐานฟ้องเท็จหรือทำพยานหลักฐานเท็จจริง สาม ผู้ที่รู้อยู่แล้วว่าเจ้ามรดกถูกฆ่าตายโดยเจตนาแต่ไม่นำเรื่องไปร้องเรียนเพื่อเอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ ซึ่งกรณีนี้จะไม่ใช้กับผู้ที่รู้นั้นมีอายุไม่ครบ สิบหก ปี หรือเป็นคนวิกลจริต หรือผู้ที่ฆ่านั้นเป็นสามีภรรยาหรือบุพการีหรือผู้สืบสันดานของผู้ที่รู้นั้นโดยตรง สี่ ผู้ที่ฉ้อฉลหรือข่มขู่ให้เจ้ามรดกทำหรือเพิกถอนหรือเปลี่ยนแปลงพินัยกรรมแต่บางส่วนหรือทั้งหมดซึ่งเกี่ยวกับทรัพย์มรดก หรือ ห้า ผู้ที่ปลอมทำลายหรือปิดบังพินัยกรรม การเสียสิทธิประเภทที่สอง ถูกตัดไม่ให้รับมรดก การถูกตัดไม่ให้รับมรดก ซึ่งเป็นการเสียสิทธิด้วยเจตนาของเจ้ามรดกที่ทำก่อนจะถึงแก่ความตาย โดยใช้กับการตัดทายาทโดยธรรมไม่ให้ได้รับมรดกตามกฎหมาย ซึ่งการตัดนี้สามารถตัดโดยสองวิธีคือ หนึ่ง ตัดโดยชัดเจน หรือ สอง ตัดโดยปริยาย การตัดโดยชัดเจน การแสดงเจตนาโดยชัดแจ้งว่าไม่ให้ใครได้รับมรดกบ้าง ซึ่งกฎหมายกำหนดไว้สองวิธี หนึ่ง ทำเป็นพินัยกรรม สอง ทำเป็นหนังสือมอบแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ ส่วนการตัดโดยปริยายแน่นอนว่าจะต้องไม่ใช่การตัดแบบชัดเจน แต่เป็นการตัดแบบอ้อมๆ ซึ่งพฤติการก็จะประมาณว่าเจ้ามรดกทำพินัยกรรมยกทรัพย์มรดกทั้งหมดให้แก่คนอื่นที่ไม่ใช่ทายาทโดยธรรม หรือง่ายๆ เจ้ามรดกยกทรัพย์มรดกทั้งหมดให้แก่คนอื่นจนหมดแล้ว ทายาทโดยธรรมก็ไม่มีมรดกที่จะได้รับตามกฎหมาย จึงเป็นการตัดไม่ให้รับมรดกโดยปริยายนั่นเองก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องการเสียสิทธิในการรับมรดก การเสียสิทธิหลักๆที่เห็นได้ชัดก็คงเป็นเรื่องกฎหมายต้องการลงโทษผู้ที่ไม่สุจริต หรือทำไม่ดีต่อตัวเจ้ามรดก ทายาทคนอื่นๆ และทรัพย์ที่เป็นมรดกนั่นเองครับ ซึ่งรวมถึงการถูกตัดที่เจ้ามรดกแสดงเจตนาเองด้วย สำหรับใครที่ชอบความรู้หรือสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ของช่องเราไว้ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์กฎหมายดีๆที่เรานำมาฝากทุกคนในครั้งหน้าด้วยนะครับ หากใครมีปัญหากฎหมายก็สามารถปรึกษาได้ที่คอนแทคนี้เลยนะครับ เพราะเราเชื่อว่าทุกปัญหากฎหมายมีทางออกเสมอ